สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Little Nightmares ภาคสอง part ที่สี่กันแล้ว อ่า หลังจาก part ก่อนหน้านี้ เราหลบหนีคุณครูคอยาวมา part นี้เรามาหนีกันต่อ อืม เจอเด็กพร้อมค้อน ทุกคนคงรู้ว่าเราต้องทำอะไร ข้าคือทอบุตรแห่งโอดิน เอ้ยใช่ มาถึงก็โดนกับดักเลย ไอเชี่ยเมยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไม่ลากค้อนไปดู เราจะมาเหยียบกับดัก แล้วให้มันโดนกับดักแทน ไอ้จังโดนอยู่ดี เอามาเอามา ตอนนี้จะหลบให้ทัน ไปแล้ว หยิบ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 ขวดเรียบร้อยดีๆ นี่คือแผนของเรา อืม triple kill หยิบค้อนขึ้นมา ข้างหน้ายังไม่ปลอดภัย ดนตรีแบบนี้น่าจะมี อืมมันแม่น ขอแม่นแม่นอืม headshot โอเค มา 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 ขอใกล้ๆ ขอใกล้ๆ ไอตัวนี้หลบ เรียบร้อยพอดี ไหน ใครจะเอาอีกเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นกับดัก กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เออ เราต้องทิ้งค้อน เราเราลืมทิ้งค้อน โอเค มันเริ่มให้ตรงนี้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปเหยียบกับดักมา แล้วเราก็ไปหลบทางด้านข้าง ชุบ แฮ่ทุกก้าวคือการเรียนรู้ กลับมาเอาค้อนก่อน เราต้องแบกเข้าไป เอาไปตีหัวมัน เอาลากไปก่อนอย่าเพิ่งเมื่อย อีกนิดเดียว มาแม่มีสายตูด ไอเด็กตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้มันร้าย มาสิ มาสิ อีกที อืมเอาน้องกูมาทำอะไร เราจะปล่อยเชือกได้ไง เอามีมีดไหม แต่แถวนี้มีมีดไหม อืม หาอะไรมาตัดเชือกดิ เราจะเอาน้องเราลงได้ยังไง หยิบแก้วได้ปะ เศษ หัวมัน หยิบไม่ได้เหรอ ถามจริง หยิบได้แต่ค้อน เอาค้อนไปทุบไม้เหรอ ลองดูลองดู เอ้ยทุบไม้จริงด้วย มา อีกที โอเค ลงมาแล้ว เฮ้ย โอเค ตัดเข้าคาซีนละ เฮ้ย หนู ตื่นแล้ว น้องไม่เคยเห็นครูคอยาวเราด้วยว่ะ เราเจอแค่คนเดียว น้องไม่ได้มา เราน้องถูกจับตัวมา นะ พี่มาช่วยแล้ว ไปกันเร็ว ไปไปไป ต้องจูงมือด้วยไหม จูงมือไหม ไปไป เอ้ย จูงมือน้องหน่อย น้องเสียขวัญอยู่ ปีนเอาเองนะ <laughs> ไม่ช่วยปีนนะ ปีนดิ ไป รีบหนีกัน อื้อ มาช่วยกันยกหน้าต่างเร็ว ฮึบ ฮึบ อ่า ได้แล้ว ไป เอ้ย จะหักไหมเนี่ยไม้เนี่ย ไม่หักนะ มันต้องแม่จะเล่นไหม เล่นไหม เออ หรือว่าเกมมันจะเล่นให้ไม้หัก มีเปียโน ใครเอาเปียโนมาเล่นในนี้ ปีนได้ไหม ลองซนดูก่อน เต้ว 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 เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหม ข้างใต้เปียโนเหมือน จะเป็นเท้าคนเลย อืม มีที่หมุนอยู่ตรงนั้น เอ้ย มันทับคนอยู่ใช่ไหมเนี่ย เปียโนเนี่ย มันมีเท้าคนน่ะ เอ้ย เนี่ยมัน เอาหรือว่ามันเป็นที่เหยียบอ่ะ <laughs> แล้วให้เราไขขึ้นมาทำไมอ่ะ อ๋อ ให้เราพังพื้นเหรอ ให้ลงมาข้างล่าง อย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ให้เราไต่ขึ้นไปเหรอ ชุบ อ๋อ กระโดด ให้มันลงไปอีก ลงไป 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 เรียบร้อย ลงมาชั้นล่างแล้ว นี่คือวิธีการลงบันไดที่ถูกต้อง <laughs> เล่นเปียโนต่อ <laughs> ต้องเข้าเอากุญแจทางด้านซ้ายก่อน เอ้ย เด็กอีกคนเหรอ หรือว่าเป็นในพวกตุ๊กตา อืม หาอะไรมาปีนได้ไหม หรือต้องต่อขา ต่อขาไหม ไป นั่ง โอเค ต่อขาขึ้นไป เอามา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  จุ๊บ อ่า เด็กคนนี้เขาจะเป็นมิตรกับเราไหมเนี่ย หรือมันคือตุ๊กตา ไอ้เชี่ยมันคือตุ๊กตา แล้วปืน อันนี้ปืนใช่ไหม เออ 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 ล่อมัน ล่อมัน ล่อมันไว้ น้องชายล่อมัน เอาละ เอาท่อแป๊บมาสับ ตีหัวมัน เรียบร้อย เราได้กุญแจ เก่งมากนะหนู เนี่ย มีชั้นเชิง รู้จักล้อหลอกด้วย เบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู ปีนได้เลยเหรอ ถึงเหรอ ไม่ถึงนี่ เราต้องหาอะไรมาเหยียบ หรือว่าเรา งัดอันนี้ขึ้นได้ ปะ อ๋อ ดึงขึ้นได้เลย เป็นประตูตะแกรงเหล็ก ไป ไปห้องต่อไปกัน ชึบ ไขรู ท่ออยู่นู่น โอ้โห อยู่ รอบนี้ไม่มีเชือกล่ามด้วย เบาๆนะ อย่าให้มันรู้ตัว ไอเด็กพวกนี้หนังสือไม่ยอมเขียน มาเขียนพื้นเล่น มา เฮ้ย เราจัดการได้เลยเหรอ เย้แค่อย่างเจ๋ง นี่สู้ด้วยมือเปล่า ในขณะที่เรายังแบกค้อนอยู่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ โดดข้ามเลยเหรอ มีคนเล่นเปียโนอยู่ฝั่งนู้นด้วย ไม่น่าใช่คนหรอก ชุบ น้องเรานี่โหดเหมือนกันนะ โหดกว่าเราอีก ไม่มีกับดักใช่ไหม มีคนเล่นเปียโนอยู่ในห้อง เราต้องขึ้นไปชั้นสอง ค่อยๆขึ้นไป โดดไม่ถึงอะ ต่อขา มาชึบ ขึ้นไปได้ไหม เอาน้องเราไม่ต้องขึ้นมาหรอ หรือว่าเราเข้าไปเปิดประตูให้น้อง โอเคเดี๋ยวลองดูอ๋อนี่ ถีบอันนี้ลงไป อ่า นี่เราเอาไปช่วยน้องดัน เอา เพื่อ ง่ายกูโดดลงมาเพื่อ ก็คิดว่าเออจะกระโดดขึ้นตรงนั้นเอาปีนขึ้นไปได้เลย มามามาช่วยกันช่วยกัน มุดรูเข้าไปแล้วก็มุดท่อต่อ เอาแล้ว เจอคุณครูอีกแล้ว น้องเราเพิ่งเคยเจอครั้งแรก อืม เฮ้ยเหมือนจะให้ค่าครูเลยอะ เฮ้ยครูทำอะไรอะแปรงฟัน <laughs> หรือเขียนโน้ต ต้องค่อยๆดึง โอ้โห โอเคเราต้องหมุนตอนที่ครูกำลังเล่นเปียโนแล้วให้น้องเราโดดข้ามไป คิดว่าน่าจะอย่างนั้น ต้องค่อยๆหมุนเลยนะ เออดนตรีเปลี่ยนเสียง โอเคดึงไว้ก่อน เป็น <laughs> อยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆเลยครูหยุดอยู่ โอเคครูเล่นละ โดดไปสิ โดดไป เอาไม่โดดไปอ่ะ อ๋อสุดแล้วโอโอเคมันไม่ไหลย้อนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะรอให้ครูเล่นเปียโนอีกครั้งก่อนเราค่อยเดิน ไม่ได้กบเสียงทับแล้วไปค่อยๆย่องกลับไป เสียวตอนปีนนี่แหละ ครูมันจะรู้ โอเคถึงแล้ว แต่เราเราครูหยุด แล้วครูเล่นเราค่อยปีน จะโดดถึงไหมเนี่ย นั่นไงโดดไม่ถึง ขึ้นทางไหนเนี่ย มีหนังสือเหรอ เอ้ย ปีนทางไหนดีวะ เออเดี๋ยวหาวิธีก่อน ไหนเราลองเดินกลับไปดูตรงนั้นใหม่สิ อุ๊ย เกือบเกือบ อ่า ไอ้เจ้านี่มันอาจจะมีประโยชน์ เดี๋ยวผมจะลองดันมันดู รอครูเล่นดนตรีก่อน หวังว่าครูจะ ไม่ได้ยินนะ ตอนเราลากอะ โอเค มันเข็นได้ เราดึงออกมาห่างๆก่อน พักก่อนไหม <laughs> เสียวอะ เดี๋ยวครูแม่งได้ยินพอดี นั่นไง ค่อยเดินทีละครึ่งอะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ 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 ลากเอาใหม่ ปุ๊บ มีแรงไหมเนี่ย ดีนะมันเป็นล้อ เลยลากง่าย เออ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 เบาเบา ไอ้ทิศเบา ช้าๆได้พระเล่มงาม ปะ ดึงกันมา เอ้ยเอ้ย อย่ามีเสียงอะไรแปลกๆนี่ตกใจ เอา เอาลองโดดตอนนี้เลยกัน ถึงไหม อุ๊ ชิบ <laughs> มันห่างไป เอามา มา ไปใกล้ๆ เอาไปใกล้ๆ เฮ้ย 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 เสียงดัง จุบ ไม่น่าถึงอ่ะ มันเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหม อ๋อ โอเคได้ละ ขึ้นไป แล้วก็นั่งก่อน อืม กะเล่นทางอัลบั้มเลยปะเนี่ย ชุบ อ่า ขึ้นได้แล้ว ฮึบ อ่า ค่อยๆย่องไป หืม อยากกระโดดตัดคอที เอ้ย เอ้ย นั่นไง ไอ้หนู มึงรีบโดดอะ หันไปดูคอคุณ หันไปดูไม่ทัน จะให้ดู ครูหมุนคอหน่อย เอ้ย ไปเลย ไป ไป ไปเร็ว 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 มุดหัวมาอย่างนี้เลยเหรอ ไปเร็ว ไป ไป เออ วิ่ง มึงวิ่งเลย จับเอา ไป แบบนี้ เร็วๆ วิ่ง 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 อย่ามึงยืนวิ่ง เออ โดด ไป จับ เดี๋ยวขึ้น เอ้ย หนีไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยยังจะมา คอมึงยาวกี่ร้อยเมตรเนี่ย อือหือ โอ้ยเมื่อไหร่เกมไม่ให้ตัดคอโค้งไม่ไหวเนี่ย เห็นแล้วกี่ข้าวไม่ลง <laughs> ในที่สุดเราก็หนีออกมานอกโรงเรียนได้แล้ว <sighs> หนีมาพร้อมกับน้องของเรา โอเค เออให้กูออกไปที เออ เปียกฝนเลย ไปหาที่หลบไปก่อน ไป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 หลบใต้นี้ก่อน อ่า มามามาหลบใต้นี้ก่อน หนาวไหมเนี่ย ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวไม่สบายวิ่งตากฝน อืม ไม่หา โอ้ยเมือง เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมสภาพเมืองมันเป็นแบบเนี้ย แล้วคน มันไม่ใช่คนแล้วอะเมื่อกี้ ก็ไม่ใช่คนแหละ คนบ้าอย่างเงี้ย ว้าว สุดยอด ฉากสวยมาก โคตรสวย อือหือ ขอ ถ่ายรูปนี้ไปทำปกคลิปซะหน่อย เออ อยู่เดินก่อนหันหน้ามา ไปยืนคู่กันสองพี่น้อง หันหน้ามา เออ หันไม่ได้ มันต้อง เนี่ยแหละ สวยงาม ไปกันต่อ เดี๋ยวไม้หัก มัวแต่ยืนถ่ายรูปเล่น เป็นภาพที่สวยบนความน่ากลัว และสยดสยอง ในนั้นเข้าไปได้ไหม ลองลองเข้าไปดู เผื่อเข้าไปได้ อืม ไม่ได้ ออกมา ไปกันต่อ วิ่งตากฝนไป อืม ดูเหมือนว่าเราต้องขึ้นไปบนนี้ ไป ขึ้นมาแล้ว รีบไป เดี๋ยวจะไม่สบาย เปียกฝน อ๋อ รู้ละ ต้องเข็นถังขยะแน่เลย ดึงได้ไหม เราต้องดึงลงมาให้ฝามันปิดปะ ได้แค่นี้เหรอ อืม มาตรงกลาง มานี่ ได้แค่นี้อ่ะ เราดันเข้าไปได้ไหม เออ ให้ฝามันปิดอ่ะ มันต้องปิดฝา เออ ชึบ เรียบร้อย ไง หมองหมองโห โอเค ดันไปขวาสุดละ เราก็มาตรงนี้หน่อย จะได้โดดง่ายๆ เราต้อง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้ไหม โอเค ไป ปีนทีวีกัน นี่แบบ ยังเป็นยุคเก่าอยู่เลย ทีวีหลังเต่า ทีวีจอตู้ ต้องถึง ชึบ เรียบร้อย ต้องรับน้องไหม เหมือนน้องจะเก่งกว่าตัวเราอีกนะ เล่นน้ำ เล่นน้ำกัน เล่นน้ำ ไปต่อเดี๋ยว เอ้ย มีเรือพับอยู่ด้วย เอามาเป็นหมวกได้ไหม ไอ้ขอนะ นายไม่ได้ใช้แล้วอะ อีเอามาเป็นหมวกได้ปะ นี่เลย ข้างบนนั้นขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ไปทางนี้ดีกว่า หมดตัวเข้าไป เอ้ย เจอชุดกันฝน ใช่ปะ มัน มันคือชุดกันฝนปะ อ๋อ นี่ไง ให้น้องเราใส่ เอ้ย ถ้าใส่ฮูดนี่ชัดเลย อย่าบอกนะ เด็กคนนี้คือตัวละครในภาคแรกอะ แล้วเราคือตัวละครภาคสอง เฮ้ย เนื้อเรื่องเริ่มน่าติดตามขึ้นทุกทีแล้ว เย้ นายคือตัวละครจากภาคแรกใช่ไหม ดีใจ สรุปมันไม่ใช่น้องเรา เราเป็นน้องมัน <laughs> นี่พามันไปวิ่งเปียกฝนเล่น กระโดดเปิดได้ปะ ต่อขา โอเคปะ เข้ามาด้านใน เหมือนเป็นร้านค้าแห่งหนึ่ง เราต้องออกไปข้างนอกเหรอ ถูกปะเนี่ย โอเคถูก ทำไมน้องมีชุดกันฝนคนเดียวอะ เราไม่มีชุดเลย วิ่งกระโดด วิ่งกระโดด โอเค ต้องต่อขา โดดขึ้นมาได้ไหม เราต้องขึ้นไปก่อนเหรอ คือถ้าแบบเกมมันทำให้เล่นสองคนได้มันจะดีมากเลยนะ ช่วยกันควบคุมตัวละคร น่าจะวุ่นวายน่าดู <laughs> ตีกับเพื่อนตายอะ ผลักไม้ออก อืม อ่า เข้ามา แล้วเราก็ไปเปิด อันนี้ ข้างบน ช่วยกันดึงแล้ว หวังว่า ไอ้ครูคอยาวจะไม่ตามเรามาอีกแล้วนะ จบกะที สยองไปหลาย part แล้ว <laughs> ก็ครู ครูลูฟี่ นี่เราต้องไปไหนต่อ เราต้องไปตามหาอะไร ตามหาใคร ไปติดตามเนื้อเรื่องกันต่อ ก็สำหรับ part ที่สี่เราก็หนีคุณครูสุดสยองขวัญมาได้แล้ว แล้วก็น้องของเรา ดูเหมือนจะเป็นตัวละครเอกจากภาคแรก อืม เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกทีแล้ว จากที่แบบไม่มีบทพูดอะไรเลยแต่ผ่านการเล่นถ่ายทอดจากตัวละครก็เออทำให้เราแบบเรียนรู้เนื้อเรื่องได้อย่างเข้าใจพอสมควร เดี๋ยวไว้มาเล่นต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ